เรื่องของพลเอกประยุทธ์เองนั้นวันนี้ผู้สื่อข่าวก็จับตากันเยอะว่าจะไปที่สภากลาโหมหรือไม่หลังจากที่มีการสื่อสารว่าถึงจะถูกห้ามทำหน้าที่นายกนะครับก็ยังมีก้นอีกก้นหนึ่งนั่งตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมแล้ววันนี้ก็จะมีการประชุมสภากลาโหมซึ่งก็ถือเป็นแมตช์วัดใจนะครับว่าก้นซ้ายที่นั่งอยู่ที่ทำเนียบนั้นถูกห้ามนั่งก้นขวาที่นั่งรัฐมนตรีกลาโหมจะโผล่ไปที่สภากลาโหมหรือไม่และสัปดาห์หน้าต้องลุ้นกันว่าก้นขวาที่ยังอยู่ในตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมนั้นจะไปปรากฏกายที่ทำเนียบรัฐบาลซึ่งก้นซ้ายเคยนั่งในฐานะนายกรัฐมนตรีหรือไม่ปรากฏว่าวันนี้ผู้สื่อข่าวไปรอที่สภากลาโหมนะครับเพราะมีการส่งสัญญาณว่าพลเอกประยุทธ์จะออกมาจากบ้านพักส่วนตัวที่ราบหนึ่งมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์นะครับปรากฏว่าถึงเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีพลเอกประยุทธ์ไม่ปรากฏตัวที่สภากลาโหมแต่อย่างใดผู้สื่อข่าวได้รับทราบจากเจ้าหน้าที่ว่าพลเอกประยุทธ์นะครับประชุมผ่านระบบระบบ video conference นะครับแล้วก็จะไม่มาทำหน้าที่ในสภากลาโหมซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับที่พลเอกประยุทธ์นะครับต้องทำหน้าที่รัฐมนตรีกลาโหมหลังจากถูกศาลสั่งห้ามทำหน้าที่นะครับเ, เรื่องของพลเอกประยุทธ์วันนี้ก็คงต้องจับตาดูต่อไปว่าหลังจากนี้จะมีการกล้าเข้าที่ประชุมครม.ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแล้วไปนั่งเป็นลูกน้องพลเอกประวิตรซึ่งจะรักษาการนายกหรือไม่นะครับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญท่านหนึ่งคือคุณจรัญ ภักดีธนากุลนะครับให้สัมภาษณ์ว่าสถานภาพของพลเอกประยุทธ์หลังจากถูกศาลสั่งห้ามทำหน้าที่นั้นเป็นวิธีการชั่วคราวนะครับแล้วก็เป็นเรื่องซึ่งน่าจะพิจารณาว่าคดีนี้น่าจะมีน้ำหนักเพราะถ้าคดีไม่มีน้ำหนักศาลคงไม่ใช้วิธีสั่งหยุดการปฏิบัติหน้าที่นะครับสิ่งที่จะเป็นประเด็นนะครับในมุมมองอาจารย์จรัญอดีตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญก็คือว่าหลังจากนี้ศาลคงจะต้องดูว่าระหว่างประโยชน์และโทษของการสั่งห้ามพลเอกประยุทธ์ปฏิบัติหน้าที่นั้นเป็นคุณหรือโทษต่อสถานการณ์บ้านเมืองอย่างไรนะครับแล้วก็ประเมินต่อไปว่านะครับเชื่อว่ารูปคดีหลักฐานต่างๆนั้นน้ำหนักต่อคดีวาระแปดปีอยู่ที่อัตราส่วนราวๆหกสิบถึงสี่สิบนะครับเอ่อ หกสิบถึงสี่สิบแปลว่าอะไรก็แปลว่าถ้าเกิดเป็นแบบนี้นะครับคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญที่ให้พลเอกประยุทธ์หยุดทำหน้าที่นั้นสะท้อนผลสะท้อนผลของคดีนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หมายถึงพลเอกประยุทธ์ไม่น่ารอดนะครับนี่คือการประเมินของอดีตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญท่านหนึ่งที่เคยมีบทบาทในการเล่นคุณทักษิณอย่างหนักวันนี้ประเมินว่าพลเอกประยุทธ์ไม่น่ารอดนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นประเมินว่าอาจจะรอดนะครับแต่จะรอดวันไหนเวลาใดเท่านั้นเองนะครับอนาคตพลเอกประยุทธ์ที่มืดมนนั้นกระทบหลายส่วนนะครับคุณพีรพันธ์พรรคการเมืองที่เตรียมตัวหนุนพลเอกประยุทธ์หลายคนมองว่าเป็นพรรคที่พลเอกประยุทธ์อยู่เบื้องหลังนะครับระส่ำระสายแน่นะครับดอกที่หนึ่งความคาดหวังว่าการเลือกตั้งสูตรหารห้าร้อยจะเข้าทางนั้นถูกสอยโดยเพื่อไทยและพลังประชารัฐไปเรียบร้อยแล้วเกมอย่างเดียวคือพีรพันธ์พรรครวมไทยสร้างชาตินั้นจะต้องมีการดูดสสจากพลังประชารัฐหรือพรรคอื่นมาแต่ถ้าพลเอกประ ยุทธอนาคตดับการดูดสสก็น่าจะยากขึ้นนะครับคุณพีรพันธ์บอกด้วยความมั่นใจว่าพลเอกประยุทธ์จะอยู่หรือไปไม่เกี่ยวกับพรรครวมไทยสร้างชาติแต่อย่างใดหลังจากมีเรื่องที่ศาลรัฐธรรมนูญห้ามทำงานนั้นไม่ได้คุยกับพลเอกประยุทธ์อีกเลยขณะเดียวกันผู้บัญชาการทหารบกวันนี้แสดงความเห็นหลายเรื่องนะครับพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้นะครับมีการให้ความเห็นตั้งแต่เรื่องของ เมียสวตำรวจสิบตำรวจโทที่มีฐานรับใช้ได้แล้วชื่อตัวเองไปอยู่ที่กอรมน ปัตตานีภาคสี่แต่ตัวจริงอยู่ที่ราชบุรีนะครับอายุงานเกินระบบอภิสิทธิ์ชนเส้นสายใช้ซื่อสวมรอยมีความผิดปกติในการดำรงตำแหน่งเต็มไปหมดผบทบบอกว่ากรณีนี้เป็นความผิดพลาดธรรมดานะครับเกิดขึ้นได้กับทุกคนผู้สื่อข่าวถามต่อว่าแล้วเรื่องแบบนี้จะมีการสอบสวนไทม์ไลน์เป็นยังไงผบทบบอกว่าไม่รู้เรื่องมันเยอะจำไม่ได้นะครับแต่ก็ยืนยันว่ามันเป็นความผิดที่มันเกิดขึ้นได้อย่าไปพูดเหมือนกับมันเป็นเรื่องใหญ่จะต้องมาว่าเวอร์อะไรกันฟังน้ำเสียงเราเป็นแบบนั้นเนี่ยนะครับขณะเดียวกันเรื่องของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับหลังจากที่ผู้สื่อข่าวถามผบทบ เรื่องของสิบตำรวจโทที่อายุมากนะครับชื่ออยู่ปัตตานีแต่ตัวจริงอยู่ราชบุรีแล้วมีทหารรับใช้ผบทบก็ตอบว่าสื่อเนี่ยควรจะพูดเรื่องที่มันดีๆเป็นประโยชน์กับประเทศบ้างหนึ่งในเรื่องดีๆที่ผบทบพูดก็คือเรื่องของพลเอกประยุทธ์ที่ถือว่าเป็นชายชาติทหารสุภาพบุรุษปฏิบัติตามคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญเป็นทหารที่เคารพในกติการะบอบประชาธิปไตยพลเอกประยุทธ์คือแบบอย่างของชายชาติทหารคนเราควรพูดถึงเรื่องดีๆแบบพลเอกประยุทธ์พูดถึงคนดีๆแบบพลเอกประยุทธ์ชายชาติทหารดีๆแบบพลเอกประยุทธ์ให้มากกว่านี้นะครับนี่คือสิ่งดีๆที่ เกิดขึ้นในประเทศไทยแล้วก็ฝากนักข่าวว่าขอให้คิดและทำสิ่งดีๆเพื่อนำประเทศไทยไปในทางที่ดีตัวอย่างก็คือพลเอกประยุทธ์ซึ่งเป็นชายชาติทหารเป็นยอดชายยอดสุภาพบุรุษของสังคมไทยนะครับฟังมุมมองผบทบนะครับทั้งหมดในเรื่องนี้ดูครับ
เรื่องของท่านพลเอกประยุทธ์อย่างเงี้ย ทุกคนเนี่ยควรชื่นชมยกย่องท่าน นะท่าน นะปฏิบัติตาม ระบบของประชาธิปไตยต้องชื่นชมว่าท่านเนี่ยคือสุภาพบุรุษท่านคือผู้นำท่านคือแบบอย่างของชายชาติทหารของสุภาพบุรุษที่ว่า นะทางฝ่ายตุลาการสั่งมาไงท่านก็ปฏิบัติตามอย่างนี้ นี่คือสิ่งที่ดีๆที่จริงๆในสังคมของประเทศเราคือประชาธิปไตยเนี่ยต้องปฏิบัติอย่างนี้ไม่ใช่ คือพอ ตุลาการพูดมาก็ไปคิดแทนไปคาดการไปนั่นเองไปนั่นเองเหมือนฝ่ายอื่นๆนะซึ่งมันไม่ใช่
ได้สั่งตรวจสอบกรมน ที่ว่าเอาชื่อไปใส่บอกว่า
อ๋อก็หน่วยงานเขาก็กำลังตั้งกรรมการตรวจสอบก็แค่นั้นเองงานทุกอย่างทุกหน่วยงานก็เหมือนกันระบบราชการ เรามีพบก็บกพร่องพบพบอะไรเราก็ต้องแก้ตรวจสอบแล้วก็แก้ไข แก้ไขนะไม่มีใครสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ไงที่ผมบอก
เขาก็บอกว่าไปเบียดบังกำลังพลนะฮะแล้วก็เหมือนเป็นกาฝากของกองทัพเนี่ยฮะเอาชื่อไปใส่
ทุกอย่าง ไม่มันก็คือก็ต้องตรวจสอบที่ว่าตรวจสอบแค่นั้นเอง
ครับ
อ๋อจำไม่ได้ไม่รู้โหเยอะมากคือหมายถึงในสมองเนี่ยกำลังกรมนเนี่ยมีหลายหมื่นคน
อืม เบื้องต้นได้รายงานเคสนี้มาอย่างไงบ้างไหมครับท่าน
อ๋อก็เราให้หน่วยงานก็ตรวจสอบไงที่บอกไงแค่นั้นเอง
ผบได้ขีดเส้นใต้ไหมครับว่าจะต้องเพราะว่าสังคมให้ความสนใจเรื่องนี้
อ๋อก็ก็มันก็มีห่วงเวลาตามระเบียบตามอะไรอยู่แล้ว
ให้สักเท่าไหร่ครับ
ไม่ไม่จำไม่ได้ นะระเบียบมันมีเยอะ
มันมีข่าวลือกันเยอะมากเรื่องเปลี่ยนตัวผบอะค่ะ
อ๋อไม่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 อย่าไป บอกแล้วอย่าไปคาดการณ์หรือข่าวลือต่างๆพยายามนักข่าวผมฝากนิดนึงช่วยคิดในสิ่งที่ดีช่วยทำให้ สังคมส่วนใหญ่มองคิดหรือสิ่งในสิ่งที่ดีร่วมกันช่วยเสนอแต่สิ่งดีๆสร้างสรรค์สังคมให้กับประเทศชาติ
ก็เอียงแข็งแรงนะครับผบ
นะ